อันนี้ตำป่า โอ้ยอย่าร้องเพลง กรอบส้มตำ ทำเหมือนเดิมเนี่ย
เดี๋ยวดูคนท้องจะเอาอีกเนี่ยอืม คิวนี้ก่อนแล้วกันไปคนท้องก่อน
อ่า เช็ดตัวไม่ได้ใช้
ซัก
เอาแขวนไว้เฉยเมียไม่ได้ลงมาทำรังเลย
ไก่ทอดเหลืออีกชิ้นใช่ไหม
ฮะ
ไก่ทอดเหลืออีกชิ้นหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ ได้เลยชีวิต พูดไปก็อยากร้องไห้กับหอย
กินไปหมด
มือทอดมือทอดไปไหนแล้วอะ
หอยเชอรี่ มันทอดไปพักแล้วจ้ะ
ปวดฟันนะ
กัน
กินปลาร้าไม่เผ็ด
แต่งอก
ใหญ่เกินไปปะ
ใช่มันดูแบบไม่นี่ใช่ไหม มะเขือเทศ
มีไข่หมดหาง นี่มาทีหลัง
เสร็จ